ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเลย มาแจ้งเตือนรอบแรงๆพี่น้อง ไปซักยาพี่น้องบ่าวเป้เป็นไข้บ้ารถพาไปเพิ่นเลิกโรงเรียนมาแล้วก็ได้
อ้าวยังวะ อ้า
แต่บังเอิญพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ามไข้สิบ่ขึ้นตื้มมาพี่น้องเอ้ยไปซีด
อ้าจนเป้
ไปเพิ่มเข้มพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เจ็บมดดาก
แล้ว
กะซื้อนักกินมาเอ๊ะพี่น้องเอ้ย บำรุงพี่น้องโอ้ยหอมมา อือมาเลย มามาตั้งข้าวข้าวฝนตกนะ นานๆทีพี่น้องจัดไปบำรุงเจ้าของ ที่ก็ได้สร้างมานี่จัดไปเลย
เดี๋ยวผมอยู่ไม่นั่งกับนี่เราฝนตกเหรอ
ฝนตกตลอดพี่น้องเลยตอนแรกเมื่อไรกัน
อากาศที่มันไม่ตกเลยแบบ
ไปแล้วมูกล้องเป๊ะไปแล้ว
คนเริ่มเอง
ไข้สิมีขึ้นซอยบ่พี่น้องเลยบ่เป้นะไปซักยาดีไข้พี่น้องเป็นไข้ไข้วัดหลวงพ่อ หลอนคือดีขี่งอนเบิดที่พี่น้องเลย จนจ้อยจะไม่กินข้าวเจ้าครับ
โอ้ยไปเที่ยว
มันนอนมันนอนหน่ะ
ที่ละ
มันนอนหน่ะ
แม่
มากองุ่นน้อยพี่น้องเลยดิ
มาจะไม่เปิดไฟวะ
สบายดีพี่น้องเจอเด้อแบ่งไว้อ้อแม่แน่ กินนี้มาเต้าเอาอีกน้องนุชเพิ่นก็อ้อไปหนาพี่น้อง เอามีดนะปาดเออ
เอาเข้าพวกไปดังมันจะมา
เออ
โยกมันมาจาก
บอกเขายันนะคุณมันดับ
จ้ามันประมาณ
มากองุ่นน้อยพี่น้องหวานหวาน
ขายาวประมาณ
แบ่งเพิ่ม แบ่ง
อันนี้ก็แบ่งครึ่งเอาให้แม่นำก็พอ
แบ่งเพิ่มเอ้า
อ๋อพี่น้อง
เป้อีก เป้มันเยอะนะ
สบายดี
แซนบกสิผ่านหมูพี่น้องเลย
เดี๋ยวพี่น้อง
บอลลูน
อื
นอนทำไม
ม
อ้าว
เลิศเลยนะ
เมื่อกันใหม่
มันเละมาจากบาโลด
สบายดีพี่น้อง
หายากเด้อพี่น้องที่ได้กินภูภูเขาไผ่พี่แม่นบอลทอง
หมูเจ้าไป
ก็พี่ บอลทองนี่แซ่บสุดเลยกินกับข้าวบอลรถ
ยัง
ออกตลาดเลยเอาก็เลยเนี่ย
ไปมั้ง
อ่าฉันไม่ได้เข้ามัน
อืม
เป็นกระนึ่งมาเอ็นกินนี่ต้มปลา หนึ่งอุ่น กินเลยกินแซ่บก็เหลือมาด้วยมิดเนาะ ของโปรดน้องนุชนะเนี่ย ดาว
แกงไม่เลยแต่ นั่ง
แข็งไม่เลยแต่น้ำ
คือว่าตู่เห็น
ฮะ
เอาตู่มาแต่
เออเราตัว
ตั้งตัวบักลาชงตัวอยู่
ไม่รู้แบบมันคือ
เอามาก่อน อันเนี้ย จงไว้เธอซองเท่านะ ป้า มากมากเลยพี่น้อง
ชอบเลยเหรอ
หอมสุดยอดเลย รสกับข้าวปลารสอืม นุ่นมีหมักกลิ่นมาเนี่ย เพื่อมีหมักกลิ่นย่อนบอก
มั่วไปแล้วอ่ะ
บ่อยมาก
มั่วมันต้องแก้มากว่ะ
พอ
ตรงนั้นน่าจะว่าง
อืม อืม
แกงก็ไม่เนาะ
ยังไม่คุยกัน
แล้วก็
ก็มันมีข้าวกระโดดมันมาก็ได้
กินกับข้าวไปนอกเมื่อกับข้าว ไม่ได้กินบักอะไรเดินแล้วพี่น้องเลย อืมฝนกระตกเอาแต่ว่า เขาคือถูกโตมา
ฮะ
มาแบบ
ลมอ่ะ
อืม
ชมเออคง
ก็เมียนวาเลย
มันชื่อก็พูดเลยมั้ง
เหลือมันแบบว่า
โอ้คนซื้อบอกกาแฟเลย รู้มันมีทุกผักบ่
เอ้า ถึงเอาคำหนึ่งเลยสิแต่ว่า
เนาะ
ชม
นี่ว่าที่จะซื้ออะไรเหมือนบ่
แล้วก็
เมื่อก็ลองชิมบางฝ่าย
เออ
มันยืดเนาะ
ครบที่เก้า
ก็เลยไม่มีอะไร
อืม ภูเขาไผ่บ้านหน่อยนะ
วันดอกหน่อย
อะไรนอนสองเออก็ว่าวันสองเหรอ
ใช่เรื่องก็
อืม ฟังง่ายๆเลย
รถคุณภาพใช่
แต่ไม่เหรอวะ
พูดแล้วมั้ง
เนาะ
อืม
เนี่ย เนี่ยแต่บ้างสังเกต
แบกแกงไม่ว่าจับแดก
ว่าคนซื้อเสียเงินมากกันแพงตั้งห้าร้อยพวก
แต่โลก เนื้ออร่อย
เนี่ยเนาะ ประมาณ สามร้อยสองร้อยกว่า
ประมาณ ประมาณสามร้อย
สามร้อยเนาะ ห้าร้อยมันต้องอยู่สองแสนกว่าเออ เอ้ยทุกข้อมันไม่กิน <laughs> นี่ดีครับพี่
เออ
เรือเจ็ดสองแล้วเก้า
ทีนี้ใครตื้มมาพี่น้องนะ
หกคน
เสียใจอย่างมากเลยพี่น้องมันลื่นๆเพราะมันเน่าเนาะ
มันสูงนะก็คือ
เรื่องโตกัน แม่ค้าดูเข้าไปมีหน้าเนอะ
เอาเหรอ
โน่ อย่าหายเด้อ
ไปตลาดแล้วมันมาอันเมื่อวานบูดก็เลย
ไม่โทษครับเราไปเราไม่โทษตัวเองนี่แหละ โทษตัวเอง ซื้อไม่เบิ้ง
พอเครื่องเอาอันเนี้ย
เนี่ยมีแต่จับดมก็อ้าวหอมมาดีแล้วเนาะ
เขาถึงน้อง
ไม่ใช่จะมากินมันเป็นอันนี้ฮะมันเป็นจุกทอง ต้มปลามีเหรอ ต้มปลามี อุ้ยแผ่มางุ่นน้อยจะแซ่บด้วย เอออยากเลยวะ ทุกคนเนาะ
เนี่ยเรามามันเลย
เรื่องที่ทางหน้ารถ
เฮ้ย
เพิ่นก็วางยากินพี่น้องเศร้าเทงแรง
จับยาวกับฝนตก
พอจะไม่ใครตื้อไม่พ่อคนนำ ก็ คนนำตั้งแต่เลื่อนมาพี่น้องมันตกเป็นจุดเป็นดอน
บอกแต่ว่าจะรอดแล้วเนาะแต่ไม่รอด
ที่ใต้นี่ล่าสุดกิน กินมางุ่นกับ ข้าว
โอ้ยมันปลูกเป็นบอก
เรื่องไหน
นั่น
ไหนเนี่ยเออเออเออ
บ้าครับมัน
เออไหนเลย ว่าเมื่อได้ค่ายว่ามากเลย
อันนี้ก็ง่ายอย่างมึงกัน ง่ายได้เนาะ
อืม
แบบ
มาง่าย น้อยหนักง่าย
ผมต้องฟัง
เป็นบาอะไรถึง
ผมซื้อไม่ด้วย
โอ้ย
มันมีกรอบมีกรอบมีแน่นตัวมันชุ่มเลย
ป่าเลย เนาะ
แต่ตัวนั้นมันมีแน่
ถึงจะตั้งเค้ก ป้าคนจะได้เงินเลย
ว่าไง
ไปหาเลย
แต่ตัวนั้นมันก็กรอบแน่ๆมันซื้อมาที่ก่อน
จังมือได้เลยเนาะป้าเลย
ไม่ได้เลยมันพ่อมันยิ่งแบบ
เพราะมันจะมันก็
ไปกินข้าวคำนึงนั่นไม่ได้ส้มกันเลย
จะกินสู้ยื่นท้องคอยจุกแบบนั้นไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย
มันเน่าได้กัน
พี่น้องอากาศมาเป้เป็นไข้แต่ละเธอนะ มีแต่
โอ้ยหมามันจะเตะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย แบบมันกินข้าวไม่แซ่บ
ย่าไม่เยอะกับมันกิน กินได้ ได้เงินกับพี่น้องเลย
เนาะ
ตั้งแต่นกปุ่น
หมดมาแล้ว
ไม่ได้ก็มันจะได้ เนาะ
น้องนุ่นตื้อรุนลงจะได้พี่น้องจะทำอะไรตู้เย็น แกงน้องนุ่น
หมาจะเป็นห้อง อ้าวมันมา มันเต้นเนาะ
ทุเรศทุเรศนะ ขนาดชื่อแต่ก้อนเลยพี่น้อง ว้าวทุเรศทุเรศนะนะ
มีวันเดียววันเดียวเอาเลย
ตัวแห้งว่าไง
มันเป็นมันชีมิตาซี่เลยว่าพี่น้องเลยบักง่ายเลย ล่าสุดกันนั่งภาพกับโค
เนี่ยเอาตัวหน่อยก็บอก
แกงหน่อไม้ผางพี่น้องครับมันไม่ชอบมาหรอก ธรรมดาเนาะมันไม่คือตะกี้เขากินเออแต่ทำไมแต่รุ่นยายแต่ยายยังไม่ทันตายส้มเนาะแกงกิน มันก็ทันสมัยของเขา ทันสมัยแบบมีส้มนะสมัยแต่ก่อนมันส้ม แต่นี่หน่อไม้ผางมันส้มอยู่แล้วนะโอเค
ไม่บอกใช่
ไม้ผางเอาไม้ป้อเนาะ แล้วหน่อไม้ผางมันแซ่บมันแกงกิน
มันจะเจ็บตัวไม่ได้
จับยึดแต่ต้องได้มันนะ หอมนุ่มเนาะ
แบบนี้มา นุ่มตัวนะครับ
โอ้คนตกใจตรงดีเนาะ
คือจะส่งป่า
ก็ โล
โลนึงได้สองโต
อืม
นั่นลืมชื่อในพัก
อ่าเดี๋ยวไป
ในบางรองกับบักบง ข้าวมักเออเขียนเนาะบางรองบักบงแก
อ๋อบ่งบ่ง
เติม
เออมันบ้างเนี่ย ชื่อมาปู้ได้ในพักมาปู้อ่ะ
เรามากินยาจูแล้ว เราบ้างมาพูดแล้วว่ะ พูดจะฟังมือสลายเลย
ตอนแรกว่ามื่อนี้นะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไปช่องเลย
กินข้าวกับมานี่เลย
ทำมาบ่ม ได้ทุเรียนมากินนะจะอ้างเฮ้ย เฮ้ยโควันเลยพี่น้องเอ้ย บอเป้ถือลูกหลงแล้ว แทงไข่แห้งเจ็บแห้งซ้ำทำ
กินข้าวกับมาแค่ ดูข้าว
พี่ก้อยปลุกลูกลุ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 กไปฮะ ชื่อไหนอยู่ในกิน ผมก็ว่าจะตัดกระห้างกับพี่เพื่อนจะเจอ
พอดีว่ารถมาแต่เห็นคนอาบน้ำ
อาบน้ำท่าบาโลดนะบาโลดฝ่าป่าย ว่าสิบากันตัดผมพร้อม
แล้วว่าจะแบ่งครึ่งเนาะ แบ่งครึ่งแล้วเลย
แม่งเครื่องมาไม่ใช่
บ่มีตาจะโวย มาเป็น
ฟังกันน้อง เอ็นปุยลุยอยู่เนี่ย เออมันจุ้งมาเนี่ย จะด่าเลยพี่น้องเอ้ยจะด่าก็ได้
บอกมาพ่อเอามาเอาข้าวเอามานำข้าวแห้ง
เออ เอาพอพอพอ ตัวเลยแล้ว แกงน้องนุชพี่น้อง ตายแล้วเท่าสองเท่านั่นเองเถอะเว้ยก็ไม่ได้กินกินแต่ตอนนี้ก็
เอามาแล้วมือเนี่ยมาแล้ว
ลูกกินได้กินดี
ของเรา
พ่อกับแม่อยู่ที่ง่ายที่นา
เออคือสีชู
แต่ซื้อสิ้นไว้อยู่พี่น้องมือย่อให้พ่อ น้องนุชเราออกคนไข้ไม่ดีกัน เออติดละติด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 ละ สุเนนเยอะๆจ้า
มันอ้อนกัน
สุเนนเยอะๆจ้า ข้าวมามาม้วยเอาว่า
เนี่ย
ม้อยม้อยข้าวดีม้อยม้อยว่าจะว่า
เยอะอะ เอาเข้ามาเลยเด้อ มาเลยมัน เขาไม่มา เป้ชื่อมันทุเรศมันชื่อมันทุเรศมากิน
โยโย่จ้า เดี๋ยวแล้วก็ ฮะ
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว
ว่าแล้ว
โอ้แม่โอ้แม่
เออนะนี่มั้ย
มาไว้ต้ม
ไหนเหรอ จะว่าไหนก็ ตอบไม่ดู
เข้ามาโอ้แม่
อังกา
มามาตรงแดง
นี่กินบ้าทุเรศนี่
คนมีตกมาอยู่บน
โอ้ตกจากจากเขาไปซักยาหมาพ่นหนำให้
เก็บแล้วก็คือพอนั้นลบอยู่บ่
เจอบ้าง
เจ็บแล้ว เอาข้าวร้อนๆน้ำหมาเลยเด้อจะต้มป่านี่
เออกำลังจะเอา
กินบ้าทุเรศนี่สรุปแล้วนี่
กินเด้อไว้เท่านี้
มันอีกแล้วป่ะ
เข้ามาอีกแล้ว
เดี๋ยวมัน
เฮ็ดบุญมาลายอะไรเข้ามาแท้
ตัวนี้แหละ
เห็นบุญมาลาเรือจะมาแท้
พี่เนาะ
แกล้งน้องนุชพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วโดนอ้าวตัวเย็นไว้
จะมาหาได้บุญมาอีกแล้ว
อืม ตอนน้ำมือเดียวก็มา ไม่เจ็บสมองนะ
โอ้ตัวนี้ชื่อตัวนั้น
เนาะ แล้วนี่เอาตัวนี้ออกแล้วนี่ครับ มาพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องว่าเป็นตากันยุ่มยุ่มมันกินก่อน
เสียไปเสียไป
ใจ จะจะอ้ามันก็ต้องมากค่ะอะดี
มันจะเหน่เลย
อันนี้ก็ว่าจะซื้อนะพี่น้องย่อไปต้อนพ่อนี่ตัวนี้นะอันนี้สบายกันกินเชียร์น้องใช่ไหม เวลาเจอ คือลง โทษตัวเองนะแล้วซื้อมือเบอร์
แต่ว่าป้าก็จะมีของแจก
พอกระจับแบบนี้หลุด อ้าหอมมาดิ
จะกี่ตอนจะใครมันก็จะห้อง
โอ้หอมมาดิจะมากินกันมึง
ใครมันตัวบอลหลุดงอกุ้ง
เนาะ แบบมากินมันพอหืด
บวชอ่ะ
มันบูดมันฟุ้งถือดูลงพี่น้องเอ้ยแก้ตัวไม่ไป
ว่าขนมมันมันก็กรอบแน่เนื้อมัน
เดี๋ยวเป็นนะนี่
我是去关嘛。
ไปหากินยานอนพักผ่อนนะ ไม่ไม่ไม่พี่น้องเลย ไข้ก็ขึ้นตามมือตามยามป้าไปซักยาไล่ได้พี่น้องเลยมีแต่ผู้ไข้ทั้งหมดเนาะ ไข้แบบเจ็บเบิดกระตรงกระโตพี่น้องนักโคย่างจนมีเยอะไป
กินข้าวก็มีแซ่บ
น้ำทื่อกะเจ็บเนาะบ่เนาะ นั่นจะกับไข้บ่
ไปเจ็บคอ
เจ็บคอ เออลืมชื่อแล้วเนี่ย
ซื้อยา
เออ
คนเจ็บคอสิ
มันน่าเยอะสึงเฮ้อ เฮ้อ
ไม่แม่เจ้า
อ้าว บ่มัน นางดอนนอนอยู่สั้นบ่นพี่น้องเป็นเพื่อนไปนอนบ้านแม่กับพ่อ แต่เศร้าแล้วเฮ้ออ้าวบอกมันเอ็ดเพราะว่า เลี้ยงมือเศร้าไม่รอบพอจะได้ยินแต่ว่าพี่โตไม่ได้เจ็บมาก
จักแล้ว
ไอ้พี่น้องครับคลิปนี้กับพาไว้สามีเรื่องสิปาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสิพากันต้มปลาหนินกินพี่ก้อยเพิ่นบอกผ่านปิ้งปิ้งแล้วก็เอ็ดผ่านกินแต่ว่าครับ
ไม่ซื้อกระปุ่น
ไม่ได้ซื้อกระปุ้นไม่ได้ขึ้นทางเนอเลย ไม่สิปลาต้มเอาพี่น้อง
ก็เบิดสองตัวเลย
บอตัวหนึ่งเอาเอาครับพ่อเพื่อนเจอตู้เย็นซ่องนั่นไว้ จะกินแต่ผู้เดียวพ่อแม่มาให้กินเจ้านี่
บอกมันไอ้ผ่านกันกินนี่เนาะ
มา
แซ่บ เฮ็ดกินตอนนั้น ตอนนั้นผมเป็นหวัดกินก็ยังแซ่บ
ตอนนั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุคนขอบมกขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังใจและติดตามจนมาถึงจุดนี้นะจ๊ะพี่น้องตอนนั้นก็พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี
สบายดีสบายดี
บ๊ายบาย